ลงทุนแมนพอดแคสต์ ลงทุนแมน ลงทุนในความรู้ และนี่คือลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง พอดแคสต์ที่จะนำหลากเรื่องหลายประเด็นมาพูดคุยกันสบายๆ ในสไตล์ลงทุนแมน สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit Grab กำลังจะ ipo แล้วค่ะ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะคะ ที่เราควรจะต้องมาดูกันค่ะว่าเส้นทางของ Grab ก่อนที่จะมา ipo แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่จะระดมทุนได้มูลค่ามากที่สุดใน Southeast Asia นะคะ เกิดอะไรขึ้นมาบ้างสำหรับ Grab จริงๆแล้ว Grab เนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาให้คนไทยรู้จักกันเนี่ยก็หลายปีแล้วนะคะ
แปด ปีแล้วเนาะ
แปด ปีตั้งแต่เขาก่อตั้ง
อืม ซึ่งตอนแรก ๆ เรายังเห็นรับแท็กซี่อย่างเดียว
ใช่คือต้องบอกว่า
อา
Grab เนี่ยก่อตั้งโดยคนมาเลเซีย
ครับ
นะคะ แต่ว่ามาเลเซียคนเนี้ยเขาดันไปเรียนที่อเมริกา
อ่า ที่ Harvard ชื่อ
อ่า
แอนโทนี ทัน แล้วก็จะมี
ใช่
partner อีกคนหนึ่งชื่อ ทันฮุยลิง เป็นเป็นผู้หญิง
ใช่
ส่วนแอนโทนี
อ่า
ทัน เป็นผู้ชาย
ถูก เขาบอกว่าตอนนั้นนะเขาเริ่มต้นที่ว่าเรียกแท็กซี่ในมาเลเนี่ยยากมาก
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขาต้องแก้ pain point ตรงนี้
ครับ
นะคะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของ Grab Taxi ในยุคแรก ก็คือเขาพยายามที่จะทำเหมือนเป็นแพลตฟอร์มในการเรียกรถแท็กซี่ก่อน
ครับ ซึ่งสมัยนั้นนะไอเดียมันไปตรงกับ Uber นะ อ่ารู้ไหมว่า
อ่า
Grab Taxi อ่ะเกิดขึ้นพร้อมกับ Uber ที่ดังในอเมริกา
พร้อมกันเลย แต่ว่า Uber ตอนนั้นก็คือเหมือนแบบได้ได้ฐานคะแนน
อ่าใช่
ในฝั่งในฝั่งอเมริกาตีตลาดอเมริกาอยู่
ใช่ ใช่ อ่า Grab ก็มารุกที่อาเซียน
ใช่
อ่า ซึ่งตอนนั้น Uber ก็เข้าในอาเซียนเหมือนกัน เข้ามาประเทศไทยเหมือนกัน ถ้าเกิดจำได้ช่วงหนึ่งจะมี
ค่ะ
Uber และ Grab มาให้เราเลือกว่าจะใช้อะไรดี
ถูก
ครับ
แล้วในช่วงแรกก็เหมือนกับแย่ง user กัน ก็คือราคาก็จะแบบตัดกันตลอด
ใช่
มีโปรโมชั่นทั้งให้คนขับทั้งให้คนใช้ โอ้เมามันทีเดียว
ครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะผมชอบ ยู ไอ Uber มากกว่านะ เพราะว่ามันดูมี
อืม
know how มาแล้ว develop มาแล้ว develop มานานกว่า
อ่า อืม ค่ะ
ส่วน Grab ก็จะเป็น ยู ไอ ยู ไอ หมายถึงเป็นหน้าจอมือถือที่
อ่า
Grab จะเป็นกดยากหน่อย
เออ
ซึ่งแต่ไปมา Grab กลับทำให้ Uber ออกจากตลาดไปได้
อืม
ตลาดประเทศไทยไปได้ในช่วงนั้น
อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นที่ Grab เข้ามาเมืองไทยอ่ะ Grab ก็เน้นว่าไปแบบเหมือน คือถ้าใครจำกันได้คือเขามาด้วยชื่อ Grab Taxi
อืม
เขาก็จะไป partner กับบรรดาพี่ๆแท็กซี่ทั้งหลายนั่นแหละ
ใช่เริ่มต้นที่อู่แท็กซี่
ใช้วิธีนั้น
เออ
อ่า
แล้วก็ไปขอว่า เออ แท็กซี่ช่วยขับ Grab หน่อยนะ คุณจะได้รายได้เพิ่ม
อืม
คุณไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเสียต้นทุนอะไรมาก แต่คุณได้รายได้เพิ่ม เขาก็จะเน้นตรงจุดนี้
อ่า อ่า
ปรากฏว่าตรงนี้เป็นเครือข่ายที่ดีทำให้คนอ่ะเริ่มรู้จัก
อืม
Grab ส่วน Uber จะเน้นตลาดที่เป็น individual car คนที่มีรถแล้วเอารถมาขับในยามเสริมเพื่อหารายได้
ใช่
ก็จะเป็นคนละกลุ่มกันอืม
แต่หลังจากนั้น Grab ก็เริ่มที่จะมาทำตลาดในกลุ่มที่เป็นคนทั่วไป
อืม อืม
รถยนต์ส่วนบุคคล
อืม
ซึ่งก็แน่นอนว่าก็เจอความท้าทายในเรื่องของข้อบทกฎหมายระหว่างทางไปด้วย
อืม
แต่ในขณะเดียวกันที่เขาดีลกับภาครัฐเนี่ย
ใช่
เขาก็บริหารจัดการโดยการควบรวม Uber ด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ Uber ออกจากตลาดในประเทศไทยไปตอนนั้นได้ยังไงรู้ไหมครับ
ยังไงคะอืม
Uber ออกไปเพราะว่าตอนนั้นน่ะ Uber บอกว่าเอ้ยก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะธุรกิจเนี่ยมันขาดทุนทำให้
อ่า
Uber เนี่ยก็ยอมที่จะออกตลาดไปโดยที่ Uber ไปถือหุ้น Grab
อื
รู้ไหมครับตอนเนี้ย Uber ถือหุ้น
ม
Grab อยู่เพื่อแลกกับการออกตลาดไป
เออ ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปดูเหมือนคุ้มนะคุ้มสำหรับเขา
เออ ก็เป็นดีลที่ดีนะเออ ครับ
ตอนนั้นที่ Uber เขาบอกว่าเขาขาดทุนเนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันแข่งกันสองเจ้า พอแข่งกันสองเจ้าอ่ะต้องมีระบบ
เออ
subsidize subsidize ทั้งผู้ใช้เราก็เรียกรถในราคาถูก
เออ
subsidize ทั้งดึงคนขับเข้ามาอยู่ในระบบก็แย่งกันใหญ่เลย
เออ ครับ เอาจริงๆตอนนี้ Uber ก็ขาดทุนอยู่ณปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
เนี่ย Uber ก็ขาดทุนอยู่
อืมอืม อืม
เออ อืม
พอเขาเริ่มเห็นว่า เฮ้ย พื้นที่ของผู้บริโภคอะมันมีมากกว่าการเรียกรถแล้ว แล้วเขาก็ develop แพลตฟอร์มขึ้นมาแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้แพลตฟอร์มนี้ให้มันเป็นประโยชน์มากขึ้น
ใช่
ก็เริ่มมองละใน Southeast Asia เนี่ย ตลาดเขาเนี่ยที่เขาครองได้ละในส่วนของ
อืม
ride hailing เนี่ย มันยังไม่มีผู้นำที่เป็น delivery platform ชัดเจน
เออ ครับ
เขาก็เลย อ่ะ ลงมาลุย
เออ ใช่ ตลาด Southeast Asia มันมีจุดเด่นอยู่อย่างคือมีมอเตอร์ไซค์เยอะ
อืม เออ จริง
แล้วก็คนหนาแน่นอยู่ในเมือง
ใช่ใช่
เช่นกรุงเทพโฮจิมินห์
อืม
กัวลาลัมเปอร์ อะไรอินโด
อืมอืม
จาการ์ตา อะไรพวกเนี้ย
อืม
มีมอเตอร์ไซค์เยอะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราไปเห็นลอนดอนมันจะไม่มีมอเตอร์ไซค์เยอะขนาดนี้นะ
เออ
อาจจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้ตลาด food delivery ในในแถบเนี้ยเติบโตเร็ว
อืม
เพราะมอเตอร์ไซค์หมายความว่าอะไร มี partner เยอะ
อืม
มี partner ที่จะคอยไปขับไปส่งให้เรา เพราะอย่าลืมว่า Grab เนี่ยเขาไม่มีสาขาเหมือนธนาคารนะ
อืม
เออ แต่เขามีคนที่ช่วยเขาอะเป็นเป็น
อืม
partner ทั้งหลาย
อืม
ช่วยขับไปรับไปส่งเขาตัวเขาไม่มีอะไรเลย
ใช่
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของเมืองแถบเนี้ย
อืม อ
เออ แล้ว Grab ก็อาจจะ
ืม
pivot มาได้เล็งเห็นถึงตลาดนี้
ซึ่งไม่ใช่แค่ Grab คนเดียวที่เห็นโอกาสนี้ก็มีคู่แข่งอีกราย
อืม อ่า Food Panda อ่ามี
อ่า
Line Man ด้วย จริงๆไม่ใช่อีกราย
อ่า
มีหลายรายเลย
อีกหลายราย แต่ว่า
Gojek ก็เริ่มเข้ามาแล้ว Gojek ของอินโดนะ
ใช่ อ่าแต่อีกรายที่บอกว่า head to head เลยนะคะ แล้วก็เป็นยูนิคอร์นของฝั่งอินโดด้วยก็คือ
อืม ครับ
Gojek เนี่ยแหละอันเนี้ย
อ่าครับ
develop มาจากในอินโดนีเซีย ซึ่งก็มีอัตลักษณ์ของตลาดอินโดชัดเจน
อืม ใช่
แล้วก็ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาทำตลาดใน
อ่า เออ
Southeast Asia เหมือนกัน
แต่รู้สึกเข้ามาเมืองไทยช้า
อืม
ทำให้คนที่ครองตลาดเมืองไทยไปแล้ว เช่น Food Panda และ Line Man
อืม อืม
ก็คอยกันไว้อยู่
ต้องบอกว่าเกมนี้มันยังไม่จบอ่ะ มันมันอ่ะ
อืมไม่จบ แล้วก็ขาดทุน แล้วต้องการเงินทุน
อืม
ก็น่าเป็นเหตุผลว่าก่อนหน้านี้เขาไปเจรจาว่า Grab จะควบรวมกับ Gojek แต่ไปมาดีลล่ม
ค่ะ
แล้ว Grab ก็ทำไงดี ก็ต้องมาจะ ipo ก็เป็นที่มาของพอดแคสต์นี้ว่า Grab จะ
อืม อืม
ipo เพื่อที่จะขอเงิน
อืม
หกหมื่น ล้านมาช่วยทำให้ไม่ขาดทุน
อืม
หมายหมายถึงไม่ใช่ไม่ขาดทุน ขาดทุนอยู่ แต่ว่าช่วยเสริม subsidize ตรงเนี้ย
อืม
ให้ตลาดไปต่อไปได้ เพราะเขาน่าจะเงินใกล้หมดแล้ว
อืม จริงๆอะถ้าพูดถึงเรื่องของเงินทุนของฝั่ง Grab เองเนี่ย
อืม
Grab เนี่ยก็ต้องบอกว่าได้ผู้ลงทุนเบอร์ใหญ่ๆของโลกเนี่ยร่วมไปเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น SoftBank ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่น
อืม ครับ SoftBank
Toyota Honda ก็ร่วมมาลงทุนใน
อืม
Grab ด้วยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นการแข่งขันกันอยู่ต้อง
ใช่ อืม
subsidize กันอยู่เรื่อยๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นรอบนี้เขาก็เลยบอกว่า เอ้ย งั้นต้องเข้ามา ipo แล้ว เพราะว่าดีลที่รวมกับ Gojek มันไม่ประสบความสำเร็จ
อ่าซึ่งรายนั้นน่ะ Gojek จะไปรวมกับ
อืม
Tokopedia ซึ่งเป็นอีคอมเมิร์ซรายใหญ่ของอินโด
ใช่ อืม
คือธุรกิจเนี้ยมันต้องควบรวมไม่ก็ ไอพี
ค่ะ
โอ ในการเดินต่อนะ
อา
มันมีอยู่สามทาง ทางแรกคือขอเงิน
อืม
วี ซี ก็คือขอ SoftBank ขอธนาคาร ขอ Toyota อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
อีกทางหนึ่งคือควบรวมเพื่อกำจัดคู่แข่งในตลาดให้ออกไป
อืม
เช่น Grab กับ Uber อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
อืม
หรือทางสุดท้ายก็คือ ipo เพื่อได้เงินมา
อืม อืม
แต่พอ ipo ปุ๊บเราก็เข้าถึงเงินได้ดีขึ้น เช่นออกหุ้นกู้ได้อะไรต่างๆ
อืม
ทำให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เยอะขึ้น
อืม ซึ่งรอบนี้
ครับ
Grab ก็บอกว่าแผนก็คือภายในปีนี้จะเข้ามาระดมทุนเนี่ยนะคะ
อืม
มูลค่า สองพัน ล้านเหรียญ
หกหมื่น ล้านบาท
หกหมื่น ล้านบาท
Market Cap ที่คาดอ่ะห้าแสนล้าน
อืม
อืม
ห้าแสนล้านเนี้ยใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่กว่า K-Bank เกือบสองเท่า
อืม
ใหญ่กว่า เอส ซี บี ใหญ่กว่าธนาคารทุกแห่งในประเทศไทย
อืม อืม
ทั้งที่ Grab เกิดมา แปด ปี โดยที่ไม่มีสาขาธนาคาร ไม่มี physical asset เท่าธนาคาร ธนาคารมีพันๆสาขาใช่ไหมครับ
ใช่
ใหญ่เท่านั้นเลย
แต่ Grab มีสาขาโดยเป็น partner Grab ที่วิ่งกันอยู่ทั่วบ้านเนี่ยแหละนะคะ
ใช่ ใช่
และที่สำคัญ Grab วันนี้ไม่ได้เป็นแค่เรียกรถ ไม่ได้ส่งอาหารอย่างเดียวแล้วด้วยเขากำลังก้าวเข้ามาในธุรกิจ
อืม
FinTech
อืม
แล้วก็อีกธุรกิจหลากหลายมากที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
เอ่อ FinTech คือแบงก์เอ่อในที่สุด
อืม
Grab ก็อยากเป็น Super App
ค่ะ
หมายความว่าเขาก็ต้องปล่อยสินเชื่อ ก็มี partner กับธนาคารอยู่ เสร็จแล้วเขาก็อยากที่จะ Data จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ต้องการส่งอาหารหรอก
อืม
เดานะ สุดท้ายแล้วเขาต้องการ Data ข้อมูล
อืม อืม
ข้อมูลว่าคนเนี้ยกินอะไร ถ้าเกิดคนนี้กินซูชิแพงๆแปลว่า
อืม
เออ เขามีเงิน
อืม
คนนี้สั่งถูกๆแปลว่าเขาไม่มีเงิน พฤติกรรมการจ่ายเงิน
อืม
คนนี้จ่ายเงินด้วยบัตร credit card คนนี้จ่ายเงินด้วยเงินสด
อืม
อ่า cash on delivery มันก็ต่างกัน
อืม อืม
ทำให้พฤติกรรมตรงนี้เอามาวิเคราะห์ได้ แล้วเขาก็สุดท้ายนะมันก็ไป FinTech ปล่อยสินเชื่อทำให้คนอยู่ในแอปนี้นาน
อา
ซึ่งเรื่องพวกนี้ผู้ประกอบการไทยอาจจะยังไม่รู้ จริงๆ partner ของ
อืม
Grab ไม่ใช่มีแค่คนขับนะ
ค่ะ
อ่า จะมีร้านค้าร้านอาหารด้วย
อืมใช่
สุดท้ายร้านอาหารเหล่านี้
อืม
รายได้อีกทางก็คือร้านอาหารเหล่านี้ก็ต้องแย่งกัน
อืม
ก็จะต้องมาโฆษณาใน Grab ซึ่งเราจะเห็นแล้ว
ถูก
ร้านอาหารก็ต้องจ่ายเงินค่าโฆษณาให้ Grab
อา
ก็จะมีรายได้อีกทางเหมือนกัน
ถูกต้อง ซึ่งจริงๆภาพเนี้ยค่ะ มันไม่ได้เป็นภาพที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นมาแล้วในจีน
อืม อืม
ซึ่งอย่างตัวของ WeChat ก็ดี หรือว่าตัว Alipay ก็ดีเนี่ย เขาก็พยายามสร้างความเป็น Super App นะคะเพื่ออะไร
อืม
เพื่อที่จะเอา Data ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยแหละ
อืม
มาสร้างเป็น Ecosystem ของตัวเอง
อืมเมืองจีนจะมีเหมยชวนใช่ไหม
เหมทวนเตียนพิงอ่า
อืม ครับ
แต่ว่ารอบนี้ในบ้านเราเองเนี่ยก็เริ่มจาก Grab ที่เป็น Super App นะจะ pivot ไปทางนั้นได้หรือไม่
อืมอืม ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องติดตาม แต่ว่าในแง่มุมของ FinTech เองเนี่ย Grab เขาก็ไปขอใบอนุญาต Digital Banking
อืม
ในสิงคโปร์เนี่ย อันนี้เขาขอได้แล้วอ่า
อืมได้แล้วใช่ ก็จะเริ่มแล้วรับฝากเงิน
ใช่
ธนาคารไม่ว่าอะไร รับฝากเงินได้แล้วก็ปล่อยสินเชื่อได้
อืม อืม ปล่อยกู้ได้
อ่า
อ่าแต่บ้านเราเนี่ยดูเหมือน Grab เนี่ย
จะ co กับแบงก์อ่า
จะโคจะเน้นการโคนะคะ
ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าธนาคารบ้านเราเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วเขาก็คงอยากจะค่อยๆเข้ามาเหมือนแบบต้องปรับตัวกันพอสมควร
อืม
เพราะว่าอย่างไทยพาณิชย์เองเนี่ย
อืม
ก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะได้ Data เยอะก็มาออกโรบินฮูดในช่วงที่ผ่านมา
อืม อ๋อใช่ ใช่
ใช่ไหมก็พยายามจะหืม pivot ข้ามกันไปมา
จริงๆไทยพาณิชย์ก็ co กับ Gojek
ค่ะ
Grab เนี่ยจะ co กับเอ่อ KBank ไทยพาณิชย์จะ
KBank
co กับ Gojek ด้วย แล้วก็ออกโรบินฮูดของตัวเองด้วย
อืม
ก็แปลกดีเหมือนกันนะ
อ่า
ที่ออกโรบินฮูดมาแข่งกับ Gojek ที่ตัวเองลง
แต่ภาพแบบนี้แหละ นี่คือการแข่งขันในยุคใหม่
อ่า
ในยุคที่มันไร้พรมแดนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเงินทุนก้อนเดียวกัน แต่ว่าบริษัทลูกเนี่ยก็ยังแข่งกันได้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
เออ ใช่
อ่าเหมือนแจ็คหม่าที่ในเมืองจีนเนี่ยเขาก็ลงหลายบริษัทมากแล้วก็ปล่อยให้แข่งกัน
อ่า อ่า เออแล้วก็แข่งกันเอง ยกตัวอย่างตัว Shopee Tencent เนี่ยก็ลง
ค่ะ
Shopee
ใช่
Tencent แล้วก็ถือ เจ ดี
อ่า
อ่าเมืองไทยมีทั้ง Shopee ทั้งเจดีอ่าพูดถึง
แล้วก็เจดี อ่ะ
Shopee เจ้าของบริษัท Shopee เนี่ยชื่อ Sea
อืม ค่ะ
Group ซึ่ง Sea Group เนี่ย
อืม
list เข้าตลาดไปเหมือนกัน
อ่า อ่า
แล้วเนี่ยถือเป็นรุ่นพี่ของ Grab เลยที่เป็นตัวอย่างว่าเฮ้ย Grab อยากเข้าบ้างอยากเอาแบบ
เออ
Sea Group บ้าง Sea Group เป็นยังไงอะตอนนั้น
Sea Group เนี่ยเข้าตลาดที่อเมริกาไปปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนั้นเขาระดมทุนเนี่ย
อืม
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะ
อืมประมาณสามหมื่นหกพันล้านเออสองพันสิบเจ็ดก็สามปีที่แล้ว
ใน ใช่ ถูกต้องแต่ณวันนี้
อืม
Market Cap ของ Sea Group เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สาม ล้านล้านบาท
โอ้ Market Cap Grab ห้าแสนแปลว่า
อ่า ใช่
Sea Group ตอนนี้ใหญ่กว่า Grab หกเท่า
อ่า ค่ะ
Sea Group มีอะไรบ้าง มีเกมอะไรบ้างเนี้ยเกม Shopee มี
Sea Group ใช่ อ่า
AirPay
ใช่
อืม
เนี่ยแหละคือตัวอย่างว่าถ้าเขาสำเร็จนะ คือเขาเอามาระดมทุน
อ่า
เอาเงินที่ได้เนี่ยมาต่อยอด เขาก็จะสร้างความยิ่งใหญ่สร้างอาณาจักรของเขาต่อไปเรื่อยๆ
เออก็ไม่แน่นะ ในวันข้างหน้า Grab อาจจะมี Market Cap ล้านล้านก็ได้นะ
ต้องรอติดตาม เพราะว่าอย่างตอนนี้
อืม
Grab เนี่ยถือเป็นเจ้าตลาดใน Southeast Asia และในใน
ในแถบนี้ อืม
Southeast Asia แล้ว แต่ว่าหลังจากนี้เขาจะไปยังไงต่อไป เขาจะเข้ามาอยู่ในไลฟ์สไตล์ของคนใน Southeast Asia ได้มากกว่านี้ในมิติไหนยังไงบ้าง แล้วคู่แข่งของเขาอย่าง Gojek กับ Tokopedia ที่ก็จะระดมทุนเหมือนกันนะคะ
อืม
จะเข้าตลาดอินโด แล้วก็จะเข้าตลาดอเมริกาด้วยพร้อมกันเนี่ย
อืม
อันเนี้ยเขาก็แน่นอนเขาก็จะระดมทุนมาสู้กันเหมือนกัน
ครับ แต่ที่แน่ๆ ไม่มีผู้ประกอบการไทยอยู่ในนั้นเลยนะ น่าสนใจนะ อ๋อ มี ไลน์แมน เออ ไลน์แมน เออ ไลน์แมน ของวงในเออ
ไลน์แมนวงใน
อันนั้นอาจจะมี
อ่า
มีเหมือนกัน อันนี้เราก็คอยลุ้นว่าจะ จะเป็นยังไง เออจะเข้าตลาดได้ไหม
ไม่แน่
เออก็อยากลุ้นให้เขาเข้าตลาดไทยนะ
อืม ค่ะ
แต่ไม่รู้จะเป็นไปได้เปล่าที่จะเข้าตลาดไทย
อืม เอาเป็นว่านี่คือภาพความคึกคัก แล้วก็ความน่าตื่นเต้นที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ที่เราต้องจับตากันนะคะ ฝั่งของผู้ประกอบการแข่งกันดุเดือดแบบนี้ แต่ฝั่งของผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยก็
อืม ได้ประโยชน์นะ
ได้ประโยชน์กันไป
ครับเอ่อพวกเนี้ยขาดทุนหมดทุกๆครั้งที่เขาส่งอ่ะ
อ่า นะคะ
ยังขาดทุนอยู่
อืม
เขาก็เลยต้องระดมทุน แต่ร้านค้าที่ไม่ได้เข้า Grab ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน
อืม อืม อืม
เออ เขาก็เหมือนโดน subsidize ไปเยอะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้ว
อืมครับ
move เหล่านี้มันกระทบกับเราทุกด้านแหละ มันเป็นสิ่งจำเป็นที่พวกเราจะต้องลองติดตามนะคะ แล้วก็เรียนรู้ว่า เอ๊ะ เขากำลังจะเดินไปทางไหน กำลังจะทำอะไร และเราเองเนี่ยจะได้รับผลกระทบยังไงบ้าง ก็รอติดตามกันไปสำหรับประเด็นนี้ที่นำมาฝากกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทาง ทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit.